อิลสลิก เข้าให้ปากคำตำรวจข้อหาหมิ่นประมาท แรปเปอร์ชื่อดัง อิลสลิก หรือนายทิมันพร เวชไทยสงฆ์ พร้อมด้วยทนายความและนางสาวลิลลี่ ตันเอกชน เดินทางเข้าพบ พตต.อุเทน หงส์ทอง พนักงานสอบสวน สภ.เมืองนนทบุรี เพื่อเข้าให้ปากคำในคดีที่ถูกนายณัฐพล สุดจิตรศรีชัยกูล เจ้าของร้าน ซับสไครบ์ เดินทางเข้าแจ้งความเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกห้า ที่ผ่านมา เพื่อให้ดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและความผิดตาม พรบ.คอมพิวเตอร์ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยอิลสลิก พร้อมทนายความและคนติดตาม เข้าพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเพื่อให้ปากคำเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง จึงรีบเดินทางกลับโดยไม่ให้สัมภาษณ์หรือตอบคำถามใดๆกับทางผู้สื่อข่าว ด้านนางสาวลิลลี่ ตันเอกชนอ้างว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใดๆ เป็นคดีส่วนตัว และจะขอไปสู้คดีในชั้นศาล ทาง พตต.อุเทน หงส์ทอง พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีกล่าวว่า ในวันนี้เป็นเพียงการเรียกให้ผู้ถูกกล่าวหาเดินทางมาให้ปากคำในเบื้องต้น ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับใคร เนื่องจากยังต้องสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องในคดีอีกหลายคนจนครบ จึงสามารถสรุปคดีนี้ได้